สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะเดินทางกลับบ้านผมกันครับหลังจากที่คลิปก่อนเราไปเยี่ยมพี่เสือที่ปราจีนนะครับวันนี้พวกเราก็เลยนัดกันที่บ้านผมอีกครั้งหนึ่งตอนนี้พวกเราก็ออกกันช่วงประมาณเย็นๆนะครับดูทุกคนรถติดมากในแมปบอกถึงทุ่มครึ่งนะครับแต่หลังจากขับออกมาสักพักสรุปถึงบ้านสองทุ่มครึ่งที่เลทเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเราแวะตลาดซื้อของมากินที่บ้านกันครับหลังจากที่เรามาถึงบ้านนะครับพี่เสือก็มารอเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ เอ้ย
รอสักพักพี่เนมกับพี่กี้ก็มาถึงครับวันนี้ขาดน้องดีมไปคนนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน้องดีมเขางานเยอะมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจุดไฟนะครับผมแล้วเราเบิดตู้มกันโก้คัน
วันนี้พวกเราก็นั่งกินหมูกระทะกันอีกแล้วนะครับจะได้กินอย่างอื่นบ้างไหมเนี่ยบรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเราไม่ได้เจอกันมาเป็นปีเลย
มีคนถามว่าเมื่อไหร่ซอสจะออกครับผม
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งครับลดเห็นบอกลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ไม่ใช่
นานๆว่างทีนะครับนะเพราะช่วงนี้อ่าติดติดสาว หรือ
หลังจากนั้นเราก็คุยกันสักพักก็แยกย้ายกันกลับเพราะว่าพรุ่งนี้พี่เสือเขาจะไปดูโรงงานซอสด้วยนะครับ
จะเดินทางกลับแล้วนานๆมาเจอกันทีครอบครัวหัวฟ้า
นานๆเจอกันนี้เนาะไม่ว่างเลยนะ
มาก็ให้กูคุยด้วยหน่อยไอ้กูก็นั่งกูพูดอยู่คนเดียวอ่ะ แบบจะมาตอนหลังกันนะไอ้เหี้ยกูไม่จะเลือกตัวเอง
บ๊ายบายนะจ๊ะคนสวย บ๊ายบาย
เอาไว้ครั้งหน้าถ้าพวกเรารวมตัวกันอีกจะถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับ